กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขครับ คุณยายบัวเรียนครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันเห็นผีพ่อผีแม่มาหาครับ มาบอกเลขมาให้โชคครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อแม่ตายแบบบ่ได้สั่งบ่ได้ลาว่าซั่นครับท่านผู้ชม โอ้ตายไปแบบบ่ได้คุยกันเลยครับมาด่วนจากไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้พ่อแม่ตายไปแล้วมาเข้าฝันครับท่านผู้ชม มาเข้าฝันมาหาอยู่ทั้งบ้าน มาหาอยู่เฮือนว่าซั่นครับท่านผู้ชม มาหาอยู่เฮือนเนาะครับเนาะ บ้านเลขที่เด็ดๆสิเป็นตัวใดเนาะบ้านเลขที่นี่สามตัวเด้อครับ เพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นสามตัวครับท่านผู้ชม แล้วก็อายุพ่ออายุแม่ครับ คันถ้าเพิ่นฝันแนวนี่เพิ่นว่า ถูกแท้ๆเพิ่นเคยฝันแบบนี้มาแล้วหลายครั้งครับ ก็เข้าทุกครั้งเพิ่นว่า มารับชมรับฟังครับ คุณยายบัวเรียนครับว่า ผีพ่อผีแม่มาบอกเลขเด็ดๆตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สิมาบอกตัวใดเนาะ ตายแบบ กระทันหันนี่ครับ บ่ได้สั่งเลยครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกับคุณยายกันครับนั่งทาอยู่ตะแคร่หน้าบ้านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
คุณ
จ้า
สวัสดี
ยายสวัสดี
พอดีเนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
มื้อนี้กลุ่มพอเที่ยงกับ
ให้ผู้ชุมนี้นะครับเอ้ยความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามี
ป้าแอม
ครับผม
ให้โชคให้หมานนะครับเอ้ย
สาธุสาธุสาธุคุณยาย
จ้า
สาธุ
พอดีพอเที่ยงกับบ่าวแอมมาหาคุณพ่อชาลีครับมาเจอกับคุณคุณยายครับผมเพิ่นว่า
จ้า คุณยายบัวเรียนน้ำวิลา
โอ้คุณยายบัวเรียนบ่ครับ
จ้า
คุณยายบัวเรียนนามวิลาเพิ่นว่า
เอามือลงก่อนครับคุณยาย
เพิ่นว่างวดก่อนเพิ่น
ข้าข้างน้ำกันเบาไว้
งวดก่อนนี่ที่ว่าเขามีโชคนะคุณยายนั่นคุณยายบอกเขาตัวใดครับงวดที่ผ่านมา
สิบสอง
บอกสิบสอง
มันออกสองหนึ่ง
โอ้งวดนั่น
ซื้อกลับเอาเด้อ
อ๋อ
บ้านเขาประกับที่แม่ผู้ถือก็มีเด้อผู้สั่งโยในบ้านบ่ เขาถือครึ่งบ้านนี่ทั้งไม่ออกก็ถือ
โอ้ถือเครื่องบ้านเลย
เป็นเป็นคลิปแรกนะครับท่านผู้ชมที่กลุ่มพอเที่ยงเนี่ยมาติดตามกับคุณยาย
บอกเขา คือว่าเขาบอกบ้านนี้มาดึงกันแหละมาหาเขาบอกบอกกับมุ้ยแล้วพอ
บ่
จ้า
อืมครับครับ
อายุใหญ่หาเอาหก
คุณยายฝันแนวใดแน่เอาบ่บ่คุณความฝันให้ฟังก่อนแน่
ฝันให้แต่คนตาย บ้าน
ไผไผตาย
หัวกับนี่ล่ะกับพ่อกับแม่ล่ะ
มันมาหาบ่
จ้าบ้านอายุยายนั่นหกสิบห้าปี บ้านถ้าพ่อนั่นหกสิบเจ็ด เพิ่นเบิดไป เพิ่นเบิดไปนั่น ใกล้สิสิ้นปีใหม่จ้า
อืม
ปีเก่าใกล้สิสิ้นเด้อเจ้านาย
เพิ่น เพิ่นมาว่าจังไดนะคุณยายแน่
เพิ่นบ่สั่งพ่อคุ
บ่สั่งพอความ
จ้า
มามามาในลักษณะจังไดเห็นกันอยู่ไสอยู่วัดอยู่ว่าบ่หรือไปซื้อสิ่งซื้อของพ่อกัน
บ่บ่ พอมึงสั่งแน่ก็บ่สั่งนายๆเอ้ย
ครับ
เพิ่นบ่สั่งยาย
คุณยายพ่อพ่อผู้ตายพ่อพ่อพ่ออันแม่นั่นอยู่ไส
พ่อพ่อภรรยายายล่ะ
เป็นเห็นเห็นอยู่ไสครับผม
เพราะ ห่วยคือบ่ได้ตายจากกันได้พันยามใดคือคืออยู่เฮือนเด้อครับ
โอ้อยู่เฮือน
โอ้ครับครับครับ
บ้านนี้พ่อแม่ก็ซ้ำอยู่เฮือนแต่ว่าพ่อพ่อนั่น พ่อนั่น พ่อนั่นหกสิบเจ็ดแม่นั่นแปดสิบเจ็ดบ้านเลขที่ยายนั่นพศสองพัน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่นั่นเว้าหลายเว้าหลงหลายหนึ่งร้อยยี่สิบหก
อ๋อบ้านเลขที่หนึ่งสองหกเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
หนึ่งสองหมู่สิบสามหัววัดดาเจ้าไหน
เห็นได้หลายคนนี่เพิ่นบ่บอกว่าจ่ายหยังนำเลยบ่
คนบอกปาก
บ่ปากเลยแม่นบ่นั่งหันข้างหันหลังให้เลยแม่นบ่
บออยากบอกนั่นมือผีกับคนบอกว่ากันมาได้คำ
อ๋อ
โอ้ครับครับ
ยายหูได้ยาย
ครับ
อ๋อคันเพิ่น
ผีป่ามาบอกยายพี่ก่อนบอกบอกเตะเฮือนพยาบาลเหรออย่าซื้อเลขมื้อนั้นยายซื้อเลขมันออกวันที่หนึ่งเนาะค่ำเนาะ
ครับ
ยายซื้อเลขยายซื้อแล้วเลขมันออกสิบสองวันพวกกูถือของบาท
โอ้
เขาบอกตัวตัวเขาตายตอนนั้นบุญอะไรลูก
เออเออเสียเสียคุณยายอยู่เสียคุณยายงวดนี้มีตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นพอได้ไปเสี่ยงโชคบอกคุณยาย
บอกเท่านั้นแหละลูก
เอาสามตัวในบ้านเลขที่ตัวไหนก่อนครับ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกหมู่สิบสามตำบลจาน
โอ้ครับผมครับผม
จำได้แล้วจ้า
หนึ่งร้อยยี่สิบหกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
หมู่สิบสาม
หมู่หมู่บ่เอาดอก
อ้ายนี่อยู่หมู่สี่และอ้ายใหญ่
ครับ
อืม
อ้ายส่งหามานึกลูกเด้อให้ชุ่มชุ่มเย็น
ครับผม ครับขอบคุณในหลายๆครับคุณยายที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมเราทงกับ
จ้า
เอฟ ซี ครับขอบคุณครับคุณยายสวัสดีครับ
จ้า ให้โชคจ้าจ้าให้โชคให้มาเด้อลูกเอ้ย
สาธุสาธุสาธุ
นี่หลานยายอีจอนล่ะ
บ่ครับ
จ้า
ครับ
ลูกอ้าย
จะไปใส่อีหยัง
โอ้
มันจะไปใส่มันมีแนวใส่มัน
ครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับสิจดตัวเลขของคุณยายไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของยายบัวเรียนครับท่านผู้ชมฝันเห็นพ่อเห็นแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะมามาหาอยู่บ้านครับมาหาอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนเพิ่นว่าคันถ้าสิซื้อก็สิซื้อบ้านเลขที่นี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นเลขสามตัวจังได้หลายแน่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะโอ้ยายนี่ก็สายจวดคือกันล่ะครับท่านผู้ชมเสียงดังฟังชัดครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่กันหนึ่งสองหกหนึ่งสองหกหมู่สิบสามครับท่านผู้ชมอายุพ่อที่เสียไปแล้วนี่หกสิบเจ็ดปีส่วนอายุของแม่นี่แปดสิบเจ็ดปีครับอายุผู้ฝันนี่ของคุณยายยายบัวเรียนนี่หกสิบห้าปีเด้อครับท่านผู้ชมมาถ้ามีโชคใหญ่ครับคุณยายบัวเรียนเนาะครับเนาะดนๆจังฝันเทื่อนึงครับฝันเห็นพ่อเห็นแม่ตายมาด่วนจากไปแบบบ่ได้สั่งเลยล่าครับโอ้ท่านผู้ชมเนาะเป็นตาสิโตนแห้งครับแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีเด้อครับเด้อท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงเอาของดีมาฝาก
จ้า
เอฟ ซี ครับไปเบิ่งกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ